ก็กล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม Into the Dead Our Darkest Days นะครับ รอบนี้เราจะมา บุกโรงเรียนต่อนะครับ รอบที่แล้วนี่เราเคลียร์ไม่หมดนะครับ ไปเราจะเข้าไปเคลียร์ใหม่ เหมือนเราจะยังไม่ได้ค้น ชั้นบนนะครับข้างในโรงเรียนนะครับ แล้วก็จะมีอีกจุดหนึ่งที่มันต้องใช้ อะไรวะ จำไม่ได้ละเดี๋ยวแต่ผมยังไม่มีนะฮะอันนั้นนะฮะ กำลังให้ ไอ คนที่บ้านคราฟอยู่ฮะ เฮ้ยอันนี้มันจะเดินมาวะ เอากระทะ เดี๋ยวเตรียมบวกฮะเดี๋ยวเตรียมบวกเลย บวกไปแล้วกันครับ เอาดิเรียบร้อยครับสวย มาจัดการได้แล้วตัวแรก เรือนี่ซอมบี้เต็มเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะ เดี๋ยวถ้าจบ ไอ้ค้นไอ้โรงเรียนเสร็จเนี่ยเดี๋ยวว่าจะไป ดูทำตาม quest หน่อยนะครับ ที่มันจะเป็นแบบอะไรว่านั่งเครื่องบินนะฮะ ออกจากเมืองเนี่ย อันนี้เราน่าจะค้นไปแล้ว เฮ้ยอันนี้ ค้นยังไม่หมดอะ ไอตัวเนี่ยไอเลเตอร์เนี่ยก็ช่องเก็บของน้อยอะ โอ้วะเต็มละของ เดี๋ยวเราจะไม่ได้ไป ทางนี้มั้งฮะ ใช่ปะวะเฮ้ยนั่นตอนนี้น่าจะมาแล้วมั้ง มีของคนไหม ไม่มีอะ น่าจะเป็นชั้นบนนะฮะ ที่ยังไม่ได้ค้น มีซอมบี้หนึ่งตัวฮะ เนี่ยโดนฟาดโดนฟาด ไม่เห็นนะอ๋อไม่เห็น นี่เจอกระทะทอดไข่ฟาดหัว เสียงอะไรวะ เฮ้ยมีตัวหนึ่งครับ เดินไปไกลอ่ะเดี๋ยวไปดูทางนี้กันครับ ตรงนี้ก็มีตัวหนึ่ง เดี๋ยวจัดการตัวนี้ก่อนนะครับ หัน กรรไกรแทง ตัวเอามีของให้คนครับ เอาขวดทิ้งไปกันนะเอา ไอ้กาวมาดักเทป เอาโล่งครับ ไหนไม่เนี่ยซอมบี้ เฮ้ยตรงนี้เป็นทาง ที่บันไดมันถูกปิดนะครับ ตรงข้างล่าง หนึ่งตัวหนึ่งตัว ไปบวกเลยดีป่ะครับ หรือว่าจะรอสเตล ผมว่ารอสเตลกันดีกว่า หัน โดนเรียบร้อยครับ เอาโล่งครับ สวยงามมีตัวนอนสลบตัวนึงครับ อ๋อนี่ ไปโผล่บนดาดฟ้านะครับ น่าจะมีที่สองอะเนี่ยจริงนะครับ ดูที่สองได้ละ มี เทคเวสแก๊สกรีนนะครับ gas station มั้งก็คือปั๊มน้ำมันนะฮะน่าใช่แหละ แล้วเราจะไปเดิน สำรวจทางนู้นนะครับ เอาปิดเฉยเลย ซอมบี้ไม่น่ามีนะผมจะเดินเลย วิ่งวิ่งเลยดีไหมเนี่ย ค่อยวิ่งอ่ะเดินก่อน เดี๋ยวต้องจัดการ ไปตรงนั้นกันนะ เฮ้ยมีตัวนอนอยู่ฮะอย่าวิ่งอย่าวิ่ง ปิดประตู ปิดขังตัวเองอีก ปิด มีตัวหนึ่งนะห้องนี้ จะรอ มันหันกลับไปกันนะ เรียบร้อย มีตัวหนึ่งครับ สองตัวเลยว่ะ อันนี้ ฟื้นจริงนะ ไปปิดตัว ปิดก่อนปิดแล้ววิ่ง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  เดี๋ยวว่าจะต่อยกันมาแล้ว ต่อยเลยไปดีป่ะเดี๋ยวจะใช้ปืนเลย ปืนเลยดีกว่า ให้เม็ดเดียว เม็ดเดียวจบ จะได้ไม่ต้อง อะไรไม่ต้องไปสู้กับมันนะ โอเคโล่งโล่ง เฮ้ยทำไมภาพแตกล่ะ มีมีดนะมีด อ่ะ ต้องเอามา ลงไปได้ไหมลงได้ อันนี้เป็น ไป ตรงนี้ น่าจะยังไม่มา อ๋อเนี่ยเป็น จะโผล่มาตรงนี้ โอเค เดี๋ยววิ่งออกเลยตรงนี้ไม่มีซอมบี้ฮะ เอามีตัวหนึ่ง ไปเราวิ่งกลับเลยของเต็มอะ งั้นเดี๋ยวเราต้องเอาไอ้ครีมตัดลวดอะหรือครีมแล้วตัดโซ่อะมาตัดข้างบนนะฮะ โอเค บ้านก็จะพังอะ กินกาแฟ กันบ้านก่อนนะ มีใครว่างบ้าง เดี๋ยวผมว่าจะเอามิเชลไปบุกดีกว่าฮะ เฮ้ย แต่ดูนี่ก่อน อะไรวะเนี่ยได้มาแล้วไอ้ครีมตัดโซ่อะ เดี๋ยวเราจะไปบุกใหม่ เนี่ยมี2ที่ที่จะไปนะ เดี๋ยวผมต้องดูก่อนว่า มีตรงไหนต้องไปบุกอีกมั้ยเนี่ย เพราะว่าผมจะว่าจะไปแบบ ไป ทำ quest เลยนะฮะ quest อยู่ไหนวะ นี่ฮะ จำได้ว่าผมกดไปแล้วนะ part ที่แล้วเนี่ย มันต้องไปจุดนี้ฮะ เฮ้ยไม่ใช่อันนี้ผิดอัน มันต้องไปนี่เดี๋ยวผมจะ ไปทางนี้นะไอ้เครื่องบินอะ กดผิดแล้ว นี่ครับนี่ มันก็ต้อง เนี่ย ต้องไปสำรวจที่นี่ครับเผื่ออาจจะมี พื้นที่ใหม่ที่ทำเป็นบ้านได้เราจะได้ย้ายขึ้นไปข้างบนเลย งั้นผมว่าเดี๋ยว ไปตรงนี้ก่อนแล้วกัน โอ้นี่ไปเลย มิเชล เอาอาวุธครบมือไปเลยฮะ แค่นี้ก็น่าจะชิวๆ แล้วก็ เอาเบ เดี๋ยว ให้คาบของอยู่ที่บ้านดีไหมเนี่ยหรือว่าจะ เอาไปบุกดีฮะ ดูก่อนว่าคราฟกระสุนได้ไหม เนี่ยผมก็ทำคราฟตัว ปืนนะเลเวล3แล้วนะครับ นี่มันทำไม่ได้มันไม่มีนั่นอะ โครงปืนนะครับ อ๋อจะทำกระสุนไม่ได้นะ งั้นก็ไม่เป็นไรงั้นก็เอาไปบุกฮะ ไปบุกไอ้นั่นแหละ เนี่ยฮะ เอาปืนไป อาวุธคงไม่ต้องใช้เยอะฮะเอามีดไปก็พอละ ไปบุกนะฮะ แต่ผมว่าอีกไม่นานเนี่ยไอเกมนี้เดี๋ยวเราก็จะเล่นจบแล้วครับ ใครมันเอาประตูขวางมามันแสดงว่ามีซอมบี้ฮะ ยังมีตัวหนึ่ง เข้าไปได้ปะเฮ้ยมันเห็นนี่หว่า อย่าปีนขึ้นไปข้างบนดีกว่า มีซอมบี้ตัวหนึ่งนะครับ อุ้ยซอมบี้น่าจะเยอะว่ะ อันนั้นปล่อยไปก่อน เดี๋ยวไปจัดการในตัว ไอ้ตัวนี้กันนะ หันหลังเหรอเรียบร้อย ปิดตู้ อันนี้ดีนะฮะ หูดีอีกนะ หูดีเหรอฮะอ้าว เรียบร้อยครับ มาดีตอนนี้ พร้อมบวกฮะ นี่เราต้องสเตลฮะ อย่าบวกแบบผีผามฮะ ร้อย เฮ้ยจะใครเห็นดีกว่าเอาปิดอย่าคิดอย่าคิด เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยโดนตบทีนึง ตบทีนึงฮะ โอเคผิดหลบผิดจังหวะนิดนึงฮะ มีข้างบนกับข้างล่างฮะ เดี๋ยวคนข้างล่างก่อน โอเคไม่มีใครเห็น อุ้ยมีของดีฮะเอามาเลย ไอ้นี่ แล้วก็ โอ้ยมีตัวหนึ่งฮะ ไม่น่าปลอดภัยว่ะผมว่าเดี๋ยวขึ้นไปตรวจข้างบนก่อนดีกว่า ค้นข้างบนก่อน ข้างบนนี้มีตัวฮะ โอเคข้างบนมันยังไม่ค่อยน่ากลัว เฮ้ย ใครมันนอน ห้อยลงมาฮะ พังแล้วพังแล้วพังแล้ว ขอให้คนฮะ มีเนื้อ อุ้ยมีนาฬิกาฮะ นาฬิกาอ๋อ เอาอะไรทิ้งดีเอาเนื้อไปทิ้งไปฮะ เอามีไขควงเฮ้ยมีท่อแป๊บกับไขควงฮะ เอามีดทิ้งไปฮะ ไฟก็ทิ้งไปเอาไขควงมาแทนนะ มีทางขึ้นไปข้างบนฮะ อุ้ยสองตัวว่ะ ไม่น่าไหวฮะ มีไหมเนี่ยข้างบนอะ เรามาที่นี่เราไม่ได้เน้นอะไรมาก เน้นแค่ ไปหา ไอ้จุดเปิด ตรงไหนวะ ที่มันเปิดแมปอะฮะ ไม่น่ามีมั้งซอมบี้ เนี่ยน่าจะอยู่ตรงนี้ฮะ นี่ โมเทล เฮ้ยมันลึกปะวะ นะเดี๋ยว ลงไปสำรวจด้านล่างดีกว่าฮะ เอาแบบไปบุกอะ เสียเตียวแตกไม่เป็นไรฮะค่อยวิ่งออกอะ ไอเนี่ยสองตัวเนี่ยมันยืนซ้อนกันอะ ตรงนี้ครับ โอ้ย ตายหนึ่งครับสวย โดนตบไปทีหนึ่งครับ เฮ้ย มีเสียงมีเสียงมีเสียง โอเคไม่มีอะไรฮะ เฮ้ยเดี๋ยว ไม่เอาเดี๋ยวฮะ ไปลงไปทางนี้ฮะ อันนี้เป็น ทางหลังนะฮะ อันนี้ก็คงมีน่าจะมีอาหารเยอะฮะ เฮ้ยเฮ้ย ผมว่าไม่ไปดีกว่ากลับดีกว่า เพราะว่ามันคงไม่มีของอะไรสำคัญนะ เอากลับทำไมวะ อ๋ออยากล่อซอมบี้ฮะ ไปกลับเลย ไปตัวละครอัปเดตต่อฮะ กระสุนมีแค่4 นัดนะต้อง ใช้ประหยัดนะ สเตลแตกก็ต้องยิงให้ดีนะฮะ เดินมาใจเย็นนะครับใจเย็น หรือว่าจะวิ่งไปเลยดีฮะ ถ้าวิ่งไปแบบแล้วพลาดนี่ก็จบเฮฮะ แต่คงไม่เป็นไรฮะ วิ่งเลย ไปขึ้นข้างบน เฮ้ยเดี๋ยวต้องขึ้นข้างบนหรือข้างล่างวะ อ๋อน่าจะได้ทั้งสองทางฮะ ไป ไปทางตันทางตัน เอาเฮ้ยมีดักตัวนึงฮะ โอ้ยเต็มเลยเต็มเลย โอเคครับ วิ่งผ่านไปชิวๆ ประตู วิ่งยาวๆครับซอมบี้มันตามเราไม่ทัน แล้วก็ปีน เอาปีนเลย ตอนนี้เราต้อง นั่งก่อนฮะ เผื่อมัน วิ่งตามมา มันดักทางลงอ่ะ นี่ มีอะไรไหม มีไม้เบสบอลฮะ มีอะไรอีก อ๋อ นี่เป็นทาง นี่นะครับ ฆ่าได้ แต่เราไม่ฆ่า ไปละ กลับละ กลับ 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 โอเคครับ ไปเดี๋ยวต้อง ทำอะไรต่อวะ มิเชลต้องฮิวนะ โดนตบมาเยอะ ไหนแฟรงค์ทำอาหารเสร็จแล้วนะครับ ไปหน้าที่ต่อไปก็ โอ้อาหารเต็มเลย หน้าที่ต่อไปเอาไป ทำกระสุนดีกว่ามั้ง ทำกระสุนก็ได้ฮะ ส่วนเอาเบก็มา ทำอะไรดีวะ ผมว่าเดี๋ยว จะทำอะไรวะ เฮ้ย ต้องไปอันนี้เดี๋ยวเอาไอ้นี่มานั่นน่ะ นี่มันจะได้อันนี้แหละ เป็นที่คราฟกระสุนน่ะ ก็เหลือมิเชลคนเดียวฮะ คนนี้ เอาไว้ลุยฮะ มันเปิดตรงเนี้ย มันเปิดตรงโมเทลตรงเนี้ย มัน ไม่มี map ใหม่เกิดอีกอะ มันไม่ใช่ใน map ใหม่เดี๋ยวไม่มีอะไรวะ บ้านที่สามารถอยู่เป็นบ้านได้ฮะ งั้น ไปบุกนะฮะ กระสุนกระสุนกระสุน เอาไขควง แค่นี้ก็น่าจะชิวๆฮะ ไปบุกอะ เอ้า อะไรวะ กด เอากดไปแล้วไม่ใช่เหรอ เดี๋ยวไปกดยกเลิกฮะ เอาไป แค่นี้ก็น่าจะได้อยู่ฮะ มา วูดโมเทล มีตัวหนึ่งครับซอมบี้ หันไป หันไป หันก็สวยครับ พังเลยเนี่ยมีดอะพังเลย มีของคนอะ เฮ้ยมีกระสุนว่ะแจ่มครับ โอเค อันนี้มีท่อปีน เราก็จะพบกับ ผู้รอดชีวิตนะครับ นี่ใช่ด้วย ผู้รอดชีวิตชื่อฮัสซันนะครับ โอเค ให้เขาคุยกันไปครับ กดข้ามไป กดเข้าร่วมสมาชิกครับ ช่วยเรียนเป็นรถป่ะ เฮ้ยไม่มีซอมบี้เลยฮะ ข้างบนมีแน่นอนฮะเนี่ย สองตัว สามตัวครับ เยอะว่ะชิบหายเยอะเยอะเยอะ กลับก่อนถอยก่อนฮะ เป้าหมายเราไม่ใช่อะไรครับต้องการแค่ไปเปิดแมปนะครับ ต้องการแค่กล้องส่องทางไกลอย่างเดียว อันนี้ปีนได้ไหม คำแบบเข้าไปไม่ได้ เฮ้ย ใครเห็นวะ อ้าวยังไม่มีกล้องส่องทางไกลครับ โอเคเดิน เงียบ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  โดด เนี่ยเจอแล้วกล้องส่องทางไกลครับ นั่งก่อนนั่งก่อน สอง เจอสองพื้นที่ครับ ไป ลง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  มีหนึ่งตัวฮะ เปิด เจอหนึ่งตัวให้ไปดีกว่ากลับดีกว่าฮะ กลับดีกว่าไม่อยู่แล้วฮะ กลับเลยกลับเลย โอเค เดี๋ยวดูเฮ้ยมิเชลง่วงนอนครับ ต้องเอาไปนอนก่อน ไปนอนนะครับ กินข้าวด้วย ได้ตัวใหม่ไอ้ฮัตซันฮะ เดี๋ยวจะเอาเป็น ตัวบวกแทนนะฮะ เดี๋ยวต้องดูนี่ก่อน ว่าแต่ มันคราฟกระสุนเพิ่มได้ปะ ดูฮะคราฟกระสุนได้ฮะ เอาเป็นรีวอลเวอร์น่าจะคุ้มกว่าฮะ กระสุนปืนรีวอลเวอร์ นะครับ งั้นเดี๋ยว part นี้ขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเอาไว้ต่อกันใน part หน้าครับ